โอ้ ทีมงานมาจากไหนเนาะ มาทำงานใกล้แท้ ใกล้โกดังเลย ใกล้โกดังโทร 1 เลย รถทีมงานโทร 1 ไม่อยู่สักคัน เนี่ยก็มาอยู่กับฮิตาชิครับ ฮิตาชิ EX 120 ทำคอนกรีต ทำคอนกรีตครับ โอ้ ก็ใครเนี่ย พอได้คอนกรีตมาก็สบายแล้วทีเนี้ย แต่มันเม็ดปูนมาเลยครับ ก็กำลังโกย กำลังเขี่ยดินอยู่ มาเลย ห้อย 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 รั้วเขาหักเด้ลูกพี่ นี่ ต้องกลบหลุม สบายเลยครับ ใครมีที่อยู่ข้างในนี่ โอ้ มีบ้านอยู่อีกหลังหนึ่งอยู่เด้ พอจะได้อยู่นะ เอา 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 โอ้โห <laughs> สวัสดีครับ หจก. เนี่ย ทีมงานมาทำงานใกล้โทร 1 เลย ใกล้โกดังเลย <laughs> โอ้ นี่ อันนี้เป็น ก็ ทำมาถึง ตรงนี้ โอ้ผม อยู่นี้ก็ อยู่กับโกดังนี้ก็มาแต่ผมไม่รู้ว่ามีบ้านอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยมีบ้านอยู่ข้างในอีกหลังหนึ่ง พอดีเขาออกเข้ายากหรือเปล่าเวลาหน้าฝนเนาะ ก็เลย ผ่านนี้มาก็ อยู่กับฮิตาชิครับ หจก.9เสียงบริการ มาทำงานใกล้โกดังเลย ถ้างั้นก็คงไม่รู้หรอกว่า มีแมคโครมาลงงานตรงนี้ หักออกเลย <laughs> โอ้ยน้ำ <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมไม่กล้าขับอ่ะ <laughs> นี่ครับถนนหนทาง เทคอนกรีตครับ ขับเองเลยครับสวัสดีครับ
ครับโอ้พี่ไปไหนมาเนี่ย
ขับเองเลย
ขับเองพี่
ทำไมไม่จ้าง
โอ้ยกำลังหัดกำลังไอ้นี่อยู่กำลังฝึกไอ้ มันช่วยอยู่
<laughs> ฝึกช่วยใช่ไหม โอ้ มานี่แหละพอดีมาโกดัง
พี่แบบ บอกสิตีนะว่ามาแบบเบามากเลยนะแกแป๊บเดียวออกมาแล้ว
ใช่ไหม <laughs> มาโกดังเอ้าแมคโครใครมาทำงานตรงนี้เลยโอ้ยพอดีเลย เข้าไปยก
มาแบบย่องย่องมานะไม่ใช่ว่ามาแบบเสียงดังนะเนี่ย
เอ๋ย่องยังไงมาแค่ลงรถเขาก็รู้แล้ว เออ
มาให้เงียบที่สุดนั่นเองยังเนี่ยโอ้
ใช่ไหม เขายังรู้เนาะ
แป๊บเดียว โอ้ไม่
แป๊บเดียวใช่ไหม
ได้บอกด้วยไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะนี่
เออ แล้วก็มีคนเขารู้หมดเลยตอนนี้ <laughs> ใครก็รู้ว่าเอ้ามาจากไหนมาลงงานอยู่ตรงนี้ดิโอ้ยก็ไม่ใช่คนไกลครับก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ <laughs> โอ้แจ๋วเลย เนี่ย เอาตั้งแต่ผมอยู่เนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามีบ้านอยู่ข้างในอีกหลังหนึ่งนะ ก็มาอยู่แต่โกดังตรงนี้เอง
อืม
อยู่พอมาวันนี้เห็นบ้านอยู่หลังหนึ่งสมพอแต่เขาเสนอได้
ครับ
สบายเลยเนาะ
บายเลย
ถ้าได้คอนกรีตมาเนี่ยสบายเลยเนี่ย
ครับ
แต่ไม่รู้ว่ากี่เมตร ถึง
ตัวนี้กว้าง3 เมตรครับ
แค่3 เมตรแค่เนี้ย
กว้าง3ยาว285
285อ๋อ น่าจะทำสัก4 เมตรเนาะ ใช่ไหม น่าจะ4 เมตรอะพอดีเลย
ที่เขาแบ่งมานี่พี่เขาแบ่งที่ไม่มาก
อ๋อแบ่งพอดี
ครับ ใช่แบ่งพอดี
อ๋อ เออก็ไม่เป็นไรหรอก
อนาคตเผื่อขยาย
<laughs>
อนาคตจะขยายอีก
ขยายไม่ได้แล้ว
เห็นไหมใช่ไหม
เอ้ยพอบ้านมาทีนี้ก็
ชนเลยใช่ไหม
ชนเลย แล้วก็สวนกันยากเลยทีเนี้ย
ครับ นี่ตอนบ่ายจะให้รถไถพี่ตินมานี่อยู่
เอารถไถอยู่เดใช่นี่
นั่นแหละ
อยู่
แกว่าตอนบ่ายแกจะมา
ตอนบ่ายเดี๋ยวมาแคลลิงให้
รถแมคโครมันไม่เสมอ
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาขับเองนั่นแหละ
ใช่ไหม
ลูกน้องไปยกท่ออยู่นู้นท่อไอ้ท่อนละ 7,000
โอ้
อยู่แต่จงอ่ะ
โอ้
ไอ้เขาเรียกท่ออะไรท่อไอ้
พ่อยายแก้วอ่ะ
ท่อยาแก้วที่ส่งน้ำอ่ะแล้วไอ้ท่อนั้นนี่ไปดันนิดหน่อยนี่แตกปั๊วเลยเด้
โอ้
แมคโครนี่ต้องแบบมือนิ่ม จึ๊บจึ๊บค่อยต่อ อู้ต่อเยอะเหมือนกัน คือไม่ใช่ทีมงานที่ไหนหรอกครับทีมงานใกล้ๆบ้านนี่แหละครับผม ไม่ต้องตกใจ
เจ้าของร้านอัดสาย
เจ้าของร้านอาสาย โอ้ อยู่ใกล้บ้านกันนี่แหละครับพอดีมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรแท่นปูนเนาะ
ครับ
แท่นปูน ก็ใครอยากสั่งปูนราคาเป็นกันเอง
มาเลยมาเลย
<laughs> มาเลยมาเลยเบอร์โทร
0908965877 ครับ คุณภาพเต็มคิว
เออใช่
ความเข้มข้นแน่นอนครับ
แน่นอน
รับประกันเลย เอาช่องพี่ชานา เอ้ยพี่
ชายบ้านนา
ชายบ้านนารับประกันเลยครับ
รับประกันครับผม <laughs>
<laughs>
งานเล็กงานเล็กไม่จำเป็นต้องงานใหญ่ไปสั่งแค่อะไรนะรถหนึ่งใส่กี่คิว6
ครับ
คิวไหม
3 คิวพี่
3 คิวอ่ะ 3 คิว
3 คิวส่งฟรีครับ
3 คิว
3 คิวอะส่งฟรีแต่ถ้าต่ำกว่า3คิวมีค่าขนส่ง
มีค่าขนส่ง
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่มากไม่มาก
อ๋อ อันนี้กำลังทีมงานกำลังขนแบบมาลง โอ้แจ๋วเลย อ่ะเดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
ครับ
ครับ